หน้าที่ของน้องพีทครับสุภัตราเข็มทองคำครับ 18-19 ครับแม่ส่วนสูงเท่ากันเป๊ะเลยครับปาดหัวตัวเท่าครับ คึกคักทีเดียวครับป่าตอง boxing สเตเดียมวันนี้ กองเชียร์ทีมของแล้วครับสับล่างไปก่อนครับเตะให้พะวง
โอ้หนักทุกลูกครับเอาแล้วครับเกี่ยวในได้ครับดังก้องฟ้า ไม่ยอมให้ตีครับฟรานเซสกา เดินเต็มฝ่าเท้าเข้าหาแล้วครับโอ้โหลูกนี้ครับถีบเข้ายอด
โอ้โหอยู่ที่การจับจังหวะแล้วครับ ดังก้องฟ้า
จะแก้ด้วยศอกแล้วครับดังก้องฟ้าเข้ามาใกล้ๆโอ้โหตุยลำตัวครับไม่ออกอาการจุกเลยครับลูกนี้
นี่ครับนี่ครับทีเด็ดครับ ทีเด็ดของดังก้องฟ้าครับ อ้าวเจอหมัดครับหมัดดีครับ ฟรานเซสกาเจอศอกดังก้องฟ้าอีกแล้ว ดังก้องฟ้าแกก็อัดบนอัดล่างไปเรื่อยครับจะไหวหรือเปล่าครับ โอ้ยลากมาเสียบครับมาเจอเข่านี่ไปไม่เป็นแล้วครับโอ้ยเจอเสียบเข้าไปนัดหนึ่งครับ
โอ้โห เอาละครับเดินลุยนะครับทางด้านดังก้องฟ้าโอ้ตอนนี้ครับต้องตีกันเชียงหนีครับฟรานเซสกาโดนหมัดของมันดังก้องฟ้าเข้าไปอีกลากมาตีได้ไหมตีเข้าไปโอ้ยถอดหัวหนีเลยครับ
ครับแต่ว่ายังมี
ไม่มีแรงที่จะดิ้นเลยครับ
แม่แกหมุน บ่อยเกินไปครับดังก้องฟ้านั้นจับทางถูกหมดแล้วนะครับ แม่ปักศอกปักศอกเข้าไปครับเอาโดนหน้าผากของดังก้องฟ้าสับคืนเหมือนกันครับ ไม่มียอมครับปากครับโดนเคาะสีข้างแล้วโดนเคาะสีข้างอีกแล้ว ต้องอื่นทนได้หมดครับนี่เจอเข่าเจอสีข้างเข้าไปครับ เขาพยายามจะกัดฟันต่อยหมัด มาครั้งแรกสู้ขนาดนี้ต้องชมแล้วครับ ครับ ถ้าไม่ใช่ดังก้องฟ้านี่จะคิดยังไงครับ ถ้าไม่ใช่ดังก้องฟ้าจะคิดยังไงครับสาวอุรุกวัยโอ้ดูจังหวะเคาะลำตัวนี่ครับทีเด่นของดังก้องฟ้าครับวันนี้ครับนี่ครับ ตัดขั้วหัวใจต่อยสีข้างนะครับ พอเริ่มอ่อนก็ลากมาเสียบครับพลังหมัดใช้ได้ครับฟรานเซสกา นักสู้จากอุรุกวัยนี่ครับเอาอีกแล้วครับ โอ้โห ตัดยุ้งข้าวแล้วนี่สับศอกเข้าไปครับคุณมรุต
แต่ไม่ยอมทิ้งตัวนะครับเจอหนักๆเข้าไปครับลูกนี้ครับลากมาตีหน้าบ้านตัวเองเลยครับ เสียบ จักเข้าให้ครับโอ้โหเสียบยัดไส้ครับ ลูกนี้กรรมการสุภัตรานะครับหรือว่าน้องพีทผู้ระหงต้องแยกนับเลยครับ
ถือว่าถูกต้องครับเป็นการเบรกเกมให้โอกาสครับ ไม่มียอมจริงๆครับ นี่คือคุณสมบัติที่ดีของนักสู้บนสังเวียนเลือดครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูที่ดุลพินิจของแพทย์ด้วยนะครับ ยืดเยื้อมากยกเจอ
ดูภาพช้ากันครับ ยกที่3ยกที่ผ่านมาก็เร่งจะปิดเกมนะครับในช่วงต้นยกของดังก้องฟ้าครับนี่ครับหมุนศอกกลับครับฟรานเซสกา
สู้จริงๆครับสาวอุรุกวัยรายนี้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของเธอครับในรูปแบบ Muay Hardcore แบบนี้ สู้จริงๆครับนี่ตอกเข้าไปนะครับ 3-4 ตอกครับ แม่ดังก้องฟ้าดีไม่แตกครับ นี่ครับช่วงท้ายๆพยายามจะลุยขึ้นมานะครับ หมุนครับฟาดครับโดนเต็มหมัดเหมือนกันครับคุณมรุต
แต่ว่าโดนดังก้องฟ้าโต้คืนทันทีครับ ทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหอิ่มแปร่เลยครับงานนี้ สาวจากอุรุกวัยนะครับฟรานเซสกาเดลบากลิวี นี่ครับโอ้โหลุกไล่ไปมาครับแล้วท้ายสุดครับ นี่ครับก้มกราบกันครับ
เอกฉันท์ครับกรรมการทั้ง 30 ต่อ 26 All for our winner from the red corner ดังก้องฟ้า Smart Heart Power Pack Girl ยินดีด้วยครับ ขอบคุณฟรานเชสกาจากอุรุกวัยด้วยนะครับ สู้ดีจริง ๆ เลย